ยุ้ย จีรนันท์ ยั้วๆบดๆ เปิดตัวโลกใบที่สอง เรตติ้งปัง สมศักดิ์ศรี ปังตั้งแต่ปล่อยภาพในการรับชมจนยอดวิวทะลุกว่า หก ล้าน แถมฟาดด้วยยอดไลค์ทะลุหลักแสน สำหรับซีรีส์รักที่สร้างจากเรื่องจริง Club Friday The Series ตอนโลกใบที่สอง และล่าสุดออกสาไปเพียงแค่ตอนแรกกระแสตอบรับก็พุ่งกระฉุดเสียงในโลกโซเชียล คอมเมนต์กันสนั่น แชร์กันกระจาย ในการคัมแบ็กกลับมาแสดงแสนยานุภาพบนหน้าจออีกครั้ง ในบทบาทนางเอกตัวแม่สายดราม่า ยุ้ย จีรนันท์ ที่มาร่วมงานเรื่องแรกกับเชน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แถมยังได้สองพระเอกมากฝีมือ สมาร์ทกฤษดา และอินดี้ อินทัช นอกจากละครยังคว้าใจคนดูได้อย่างดีเยี่ยม แล้วเรตติ้ง อี พี ยังปังปุริเย่เป็นอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมา คว้าไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ด อย่างสวยงามถือว่าเปิดตัวแรงมาก